สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตู้อินเวอร์เตอร์ประกอบสำเร็จรูปพร้อม charger นะครับ เรามาดูภายนอกกันก่อนนะครับ ภายนอกของเราก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ด้านนอกจะมีที่ร้อยสายแบตเตอรี่ แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์แล้วก็จะมีปลั๊กไฟ 220 โวลต์ที่ออกมาจากอินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวนี้ ทีนี้เราดูภายนอกเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาดูภายในกันนะครับ ภายในของเราก็จะมีอินเวอร์เตอร์ขนาด 3,500 วัตต์นะครับ charger MPPT เบรกเกอร์ DC ตัวนี้เป็นตู้ที่เราประกอบนะครับ สามารถใช้ได้เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดนะครับ ที่ไม่เกินกำลังวัตต์นะครับ เป็นชุดนอนนานอนสวนหรือเป็นไฟฟ้าสำรองได้ครับตัวนี้ ตู้นี้เป็นระบบ 24 โวลต์ครับ ใช้แบตเตอรี่ 2 ลูก แผงโซลาร์เซลล์ 2-3 แผงครับ ท่านใดสนใจตู้แบบนี้ก็ติดต่อเรามาได้ครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 065 101 2018 ดูภายในตู้กันครับ ดูการวางสาย สนใจก็ติดต่อเราเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวเราจัดการทำประกอบให้นะครับ เราใช้ตู้ใหญ่นะครับ ตู้เบอร์ 3 นะครับ ตัวนี้ อินเวอร์เตอร์ขนาดใหญ่ งานเรียบร้อยครับ งานสวย ถ้าเกิดท่านใดสนใจก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้เราประกอบให้เรียบร้อยครับ เอาไปต่อแผงโซลาร์เซลล์ต่อแบตเตอรี่ใช้งานได้เลยครับ ตู้นี้ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มครับ ฝากติดตามคลิปในช่อง YouTube Channel เราด้วยนะครับ ภูมิโซลาร์เซลล์ Channel ฝากทุกท่านเข้าไปกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ